สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันดีรีวิวกับเกม The Walking Dead นะครับเกมนี้เป็นเกมแนว s u r เวอร์เนะครับแต่จะเป็นตามสตอรี่หรือเนื้อเรื่องนะครับเกมนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมที่ให้เราเลือกตัวเลือกนะครับหรือว่าช้อยนั่นเองนะครับเกมนี้มีกำหนดจะวางซีซั่น3ตอนปีนี้นี่แหละครับผมก็เลยกะว่าจะมาเล่นตั้งแต่ พักแรกนะครับซีซั่นแรกเลยนะครับ,แ,รลรบแล้วก็จะเล่น DLC ด้วยพอ DLC ของ The w a l k i n g Dead เสร็จปุ๊บผมก็จะไปเล่นซีซั่น2ซีซั่น2เสร็จปุ๊บผมก็จะไปเล่น The w a l k i n g Dead DLC อีกอันหนึ่งซึ่งเป็น DLC Mission ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับโอเคซึ่งเกมนี้อยู่ในตอนตอนที่ผมซื้อนะครับในอยู่ในราคาไม่เกิน200นะครับซึ่งตอนนั้นมันลด ไอฤดูร้อนอยู่ไงผมก็เลยอ่ะจัดไปซื้อมานะครับแล้วผมก็เพิ่งซื้อไอดีเของสอนตัวนี้มานะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเลือกนะครับว่าจะเล่นแบบง่ายก็คือจะมีระบบช่วยหรือว่าจะเล่นแบบมีให้กดอยู่ยแค่อันเดียวถ้าชี้ไปถูกก็จะมีนะครับผมก็อ่ะเอาง่ายๆก่อนแล้วกันโอเคเอพิโซดหนึ่งอันนิวเดย์นะครับไปเล่นแค่นี้ ถ้าเกิดแปลผิดแปลถูกก็ต้องขอภัยด้วยจะแปลตามที่เข้าใจนะครับ This g a m e s i r ฟเ p อร์เกมจะ,จะดำเนินไปได้ก็ต่อเพื่อคุณเลือกช้อยนะครับเลือกช้อยที่คุณเลือกนั่นแหละนะครับเดวิ้งเด d เนี่ยความจริงผมก็จะทําเป็นโมวีนะก็คือจะไม่ถ่ายเสียงอย่างนี้แหละแต่ผมก็จะเล่นไปแบบแล้วก็ภาคเสียงไปด้วย นะครับซึ่งถ้าทำแบบนั้นอะ่ะผมจะแปลถูกกว่าเว้ยแต่แต่ผมแบบอันน่ะอะไรอะนะว่าไงส่งหน้าทำไมมีปัญหาเหรอลุง Well, I reckon you didn't do it, Dan. Um why do you say that? No, I got a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it. And what do you say? I say yep, I know you didn't. <laughs> Just small look around. Oh, there. Hey. Wow. <laughs> I followed your case a little bit. You being a making boy and all. You're from making man. Yep. Came up to Atlanta to be a city cop in the 70s. Always wanted to work a murder case. Like that senatorial mess you got yourself mixed up in. With all due respect. A real shame, that huh? is them do Hell, the whole family I used to be regulars at your folks' drug store right in downtown. Still there? Sure is. Good. I got a nephew up at UGA. You teach there long? Going on a six-year. You meet your wife in Athens? You wanna know how I see it? You got much choice? Sure don't. Regardless, could be you just married the wrong woman. I'm driving this man once. He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you sit. Oh bitch. <laughs> then before long, he starts kicking the back of the seat like like a fussy baby on an airplane. I tell him he's gotta stop. But that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me. I so did he do it? They caught the fucker red handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show people up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. Hey, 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 เอาแล้วนะครับอุยโหเอาหายไปเลยวะโอ้เสียงซารามากบอกเลยโห Thirsty, the Fuck, why, Hey, hey, officer, are you all right? I'm still cut back here. Woman at the officer, that doesn't look good. He wasn't injected. ต้องหาทางออกนี่อ้อ,อไปเอาเอา,เอ,าอืมฟัง need out that กด W นะครับนี่เราก็จะไปให้เลือกจะมองหรือจะลกุกไปเลยมองเมื่อกี้แล้วสุขอิสรภาพ ค่อยนะจะ move กด W อลองเดอะคาร์ผมว่าตรงมาขนาดนี้แล้วนะอย่าไปอยู่เลยคุณหยิบได้ไหมลำบากกันว่ะมางเปล่า ม,มีกระสุนเริ่มบอกไปผมจะทำเอ่อจะทำซับนะฮะและ้วก็ในช่วงที่มันพูดกันอยู่เนี่ยนะผมก็จะทำเสียงภาคไว้ด้วยนะครับเพื่อความแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าภาคสดเนี่ยผมว่าไม่ทันว่ะเพราะมันยากนะเข้าใจครับขาเจ็บโดนล็อกอยู่นี่จะหยิบอะไรก็ยากนะครับไป ว่าไปดูกันตำรวจครับคุณหยิบมาคุณแจครับไข่อโอเฮ้ยตัวยู่ต <Oh ้องหน้าอ uh> uh uh> uh ีกตรงใจปะเนี่ยอย่าครเว้ย อุ้ยโอ้ยรอดเสียวเสียวโอเคไข่เซฟเฮ้ยทำไมเซฟเฮ้ยออ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดียวเยวเดีเดียวเดียวเดียวเดียเดียยวเดียวเดียวเดียวดเดเ

เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นเฮ้ยใครอะเด็กผู้หญิงนี่ยว่ะเอาเดินไปไหนโอ้ยเวรฮ้ยอะไรเฮ้ยเสียงทางขวาอะไรอะเฮ้ยเงยบอกโอ้โหขาเจ็บอยู่ด้วยรีไหวไหม เออโหเดี๋ยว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 โอ้โหนั่งตามต่อตามต้นไม้ก็มีโอ้ยอย่าล้มดิเร็ว อ๋อฮะเฮ้ยดีเดอร์เดอร์เดอรยังจะมาอีกเหรอโอ้แล้วเข้าไปเอาดินชุดเฮ้ยมีเสียงปืนยิงไปประมาณห้าหกนัดนนะฮะ สียงดังจนซอมบี้ต้องไปนะครับโอเคกูรอดโอ้ยสิบสองนาทีแล้วจะจับเวลาด้วยครับเพราะว่าเอพิโซดหนึ่งนี่อาจจะนานสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมไม่มีใครอยู่ผมว่าไปดูที่โหดูเดินขากระเพกกระเพก่งนี้แหละอ๋อจะเย็นจะขึ้นเออ ไปดูก่อนโอเคโอวัสดีครับปเป็นใครอยู่ไหมตอ้องการความช่วยเหลือทำไม่ตอบเปิดเลยแล้วกันเปิดไปอ่ออีกอ่นี่งไงเราเข้ามาแล้วนะยิงผมโอเคไหมเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นบ้านต้นไม้ด้วยครับ Oh, hello. I'm not an intruder or one of them. <laughs> These people might need more help than I do. Okay, <laughs> maybe full of my drinking you know, lemon. Have have been up what I three new messages. Hey Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thank so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. Message 2. Left at 11.19pm. Oh my god, finally. I don't know if you tried to reach us, all, all the calls are getting <laughs> dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I, I've gotta yeah. get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message three left at six fifty one AM. Clementine, baby, oh. if you can hear this, call the police. That's nine one one. We love you. We love you. We love you. The side got back to huh? Clementine got her Hello? So there. You need to be quiet. Um Who is this? I'm Clementine. This is my house. Hi, Clementine. I'm Lee. You're not my daddy. No, I'm not. Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah I think. Where the boats are. Where are you? I'm outside in my tree house. They can't get in. That's smart. See? can you see me? I can see you through the window. หัวเดะไ้ยทำไมมาตอนแรกไม่เห็นมีวะอุดคิวอืมไอต่อไงต่อโอ้โหหเฮ้ยตึนทียยังหลงอีก เฮ้ยเดี๋ยวเอาคอนมาให้ละเอาไปดิเฮ้ยเอาคอนม,มาเอาคอนม,มา,าคุณคุงเส็งกลัวจรินะเฮ้ยเออเออเอาไ,อาไสายใจอ่ะอด Man. Hi there. Did you kill it? I don't know. I think so. Sometimes they come back. Have you killed one? No, but they get shot a lot. You've been all by yourself through this yeah i want my parents to come home now i think that might be a little while you know oh look i don't know what happened but i'll look after you until then what should we do now look for help we fall in get, dark. get out of here or the sun drop down we need to get out of this neighborhood. It's not safe. We're less likely to be seen if we move at night. My parents might come home. We won't go far. We'll try to find shelter and come back here with others. That sounds good. We can hide in my treehouse until then. It'll be a tough climb with this leg, but that's a good idea. Let's go. Stay close to me. Hmm, come on. Now let's stay quiet. We'll head out to the front yard and follow the road out of the neighborhood. Okay. It'll be okay. Stay near me, and we'll move as fast as we can. โอเคผมจะบอกว่าผมจะตัดอ่าจะตัดคลิปตอนประมาณ20กว่านาทีนะครับผมจะพยายามไม่ให้เกิน30นาทีนะครับเพราะว่ามันอาจจะยาวนะครับแล้วๆคนจะต้องไปอีดิตไปพากไปใส่ซับอีกนะแต่ความจริงก็เพื่อคนดูแล้วทําได้ทุกอย่างนะครับเป็นแต่อาจจะมันเกินตัวนะก็ทําไม่ได้นะครับโอเคไปครับออกเราด้วยจะไปตังคืนนะครับ ไปตอนเช้านี่ม่น่าจะรอดตอนคืนนี่ยดีสุดเอาตามที่ผมคิดนะโอเคไปอุ๊ยตุกใจใครอะสองคนเราต้องจะตายเหรอไม่ไม่เราต้องไม่ตายครับ We're friendly. There's a little girl here. Oh. Uh -huh. Oh shit, you're not one of those things. Neither of us are. Oh, damn, you've got a little girl. We're sorry about that. Well, Andre's sorry about that. It's Officer Mitchell. My name's Sean. Sean Green. This is Andre. Officer Mitchell, did you see any of those things? One of them just got our buddy Chet. I saw a lot in the forest, but that was a while ago. Yeah, one we're looking for is still in the neighborhood. Oh, shit. You hurt your leg pretty bad. Look, help us find the thing that got our buddy, and we'll take you and your daughter down to my dad's farm to safety. You should be able to fix your leg up, too. I'm not a dad. I'm. Her babysitter. Her parents are out of town. Whoever you are, let's get a move on. We just We can declare. Shit. It's Let's go. Get to my car. Go. Bye bye bye. Okay. เพื่ผมขอตัดไว้เพียงเท่าน,นี้ก่อนออกไปเจอกันใหม่ชัตเตอร์หน้าหรือเปล่าไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าสวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ